สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพริมนะคะในช่องพริมาพิมค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สิงคโปร์นั่นเองค่ะ ร้านนี้หัวละเท่าไหร่คะ
18,000 บาทค่ะ
ต่อคนถึงแล้วค่ะ โอเค go ตอนกลางคืนสวยมากเลยทุกคน แนะนำว่าถ้าใครมาตอนกลางคืนก็ปักหมุดมาที่เมอร์ไลออนนะคะ ไปเก็บดาวค่ะทุกคน ไปเลย
Hello, this is Prima.
ถึงแล้วสิงคโปร์ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่สิงคโปร์แล้วพิมพ์บินมา flight เช้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทริปนี้นะคะ พิมพ์มากัน 3 คืน 4 วันนะคะ พิมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะ ก็ก่อนจะดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้พิมพ์ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวทริปนี้ก็จะเป็นการกินเที่ยวเก็บดาวบ้าง แล้วก็จะไปสวนสนุก Universal กันนะคะ ก็อันนี้เป็นทริปสั้นๆนะคะ แบบพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่า FYI นะคะ มาสิงคโปร์รอบนี้ก็ไม่ต้องเอาใบตรวจโควิดอะไรเลย ก็คือใช้แค่ตัววัคซีนที่เป็น international วัคซีนว่าเราฉีดมาแล้วกี่เข็มนะคะ แล้วก็ apply CIA ของเขานะคะ ก็เป็นเหมือนแบบว่าใบที่เราต้องเขียนบนเครื่องอะค่ะ ปกติว่าเรากำลังจะขอเข้าประเทศเขา แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราทำออนไลน์ได้เลย ก็ทำก่อนเดินทาง 2-3 วันนะคะ แล้วเขาก็จะตอบกลับมาในอีเมลเป็น confirmation นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ใน immigration อะส่วนของพิมอะเขาไม่ได้ขอเอกสารอะไรเลย เขาก็ถามแค่ว่ามาพักที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างง่ายเลย สะดวกสบายมากสำหรับคนไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลย vlog นี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากการไปกินข้าวเที่ยงก่อนเลยค่ะทุกคนถึงแล้วค่ะ คบเป็น TikTok ท่านหนึ่งเหรอ ขึ้นหน้าน้องคิตตี้
เดี๋ยววันนี้เราจะเป็นดาว TikTok นะ เพราะว่าเราเตรียมมาแล้วว่าเราจะเต้น
อ๋อ โอเคซ้อมมาแล้วโอเค
ฉลามชอบงับคุณงับงับใช่
ฉลามน่ะชอบงับคุณส่วน
เดี๋ยวแปะผลงาน
ไม่เราไม่เต้นกับใครด้วยนะ เพราะเรารอมาเต้นที่สิงคโปร์
กับคนนี้ ผู้ที่ไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ แต่มื้อแรกวันนี้นะคะ ตอนเราถึงเรามากินนี่ Imperial Treasure Super เป็ดกินนะเขาบอกว่ามีแค่ 2 สาขาในสิงคโปร์แล้วก็จองยากมากๆ แต่เราทำการจองมาแล้วนะคะ ทุกคนจองเป็ดมาแล้ว 1 ตัวถ้วน 1 ตัวถ้วนไม่รู้จะพอหรือเปล่านะคะ ก็ ร้านนี้อยู่ที่ห้างพารากอนชั้น 5 นะคะทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าอาหารเป็นไงน่ากินหรือเปล่า เมื่อเมนเดินทางมาถึงแล้ว
ที่เรารอคอยมาแล้ว
นี่คืออะไรนะคะ ไข่ขาวผสมกับ
ปูเนื้อปู
เขาว่าเป็นเมนูลับนะทุกคน
อร่อยกว่าที่ไทยมากเลย ที่ไทยคือจืดไปเลย
สดชื่นมาก
เข้มข้น
ทุกคนถ้ามาให้ขอ chilli sauce เขานะ อร่อยมาก อร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่พักนะคะทุกคนก็เมื่อกี้กินข้าวเสร็จแล้ว เช็คบิลมาประมาณ 18,000 บาทนะคะ ก็เฉลี่ยแบบคนละ 3,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ถือว่าโอเค เพราะว่าคุณภาพดีอาหารอร่อยนะคะทุกคน แล้วก็คุ้มค่าที่ควรจะมาลองนะคะ สั่งไปเยอะมาก แต่ว่าอร่อยทุกเมนูก็ถ้าใครมาก็อย่าลืมไปกินกันนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Fort Canning Tree Tunnel นะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบอุโมงค์ที่เขามาแบบเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินกันอะไรอย่างงี้ แต่ว่าวันนี้แดดไม่ช่วยเลย ท้องฟ้าไม่สวยเลย เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ตอนมาถึงก็จะงงๆนิดนึง เพราะว่าถ้ามองจากด้านบนลงมา ก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าถ่ายขึ้นจากข้างล่างขึ้นข้างบนอ่ะ ก็จะสวยกว่านะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้ดูนะคะทุกคน ความหาทำก็คือ คนถ่ายต้องไม่อยู่ แล้วเราต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งค่ะทุกคน เพื่อที่จะได้รูป เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้ ถึงแล้วค่ะ น้องเวลชีสี คนเยอะมากเลย ถึงแล้ว พี่พลอยก็เลยแบบว่าคิดว่าจะไปถ่ายตรงไหน
เตรียมตัวอ้าปากยังพี่พลอยเตรียมตัวอ้าปากยัง
เตรียมตัวอ้าปากแล้ว
คิดท่าไหมยัง
เตรียมตัวจะรวยแล้ว
โอ้ ต้องมากินน้ำจากเมืองแล้วเราจะรวยเหรอ
ใช่จะรวย วันนี้เราได้น้ำแน่นอน น้ำฝน
น้ำฝนจ้า ดูท้องฟ้า มาแล้วค่ะ
พอฟ้าคนสวย
พาวฟ้าคนสวยเอารอบนี้พาวฟ้าดูเหนื่อยๆนะพาวฟ้า มาวันแรกตามมาจอยดินเนอร์ค่ะ
ตรงนี้มืดมากแสง
ตอนนี้มืดมาก วันนี้อากาศยมมากเพื่อนเมอร์ไลออนท้องฟ้าดำไปหมด
ได้รูปแล้วยัง ต้องเปลี่ยนได้ในแอปค่ะ
เออเปลี่ยนได้ในแอปนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยวกับพาวฟ้าอย่างเต็มที่ วันนี้ให้พาวฟ้าได้พักผ่อนก่อนน่าซิดมาก เออ
1 hour later.
นี่คือมื้ออะไรคะพี่สาว นี่คือมื้ออะไรคะน้องสาว นี่คือมื้ออะไรคะ มื้ออะไร มื้ออะไร
มื้ออะไร
แก่แล้ว
มื้ออะไรตอบตัวเองหน่อย
มื้ออะไร
We're in trances, going all to different places, different planets.
Day 2 วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ Museum of Ice Cream สิงคโปร์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ สมาชิกค่ะ Hi ไม่ได้นัดกันแต่ใส่สีเขียวหมดเลย
อย่าลืมไปกด subscribe ช่องพาฟ้าพีเคนะคะ
โอเค เพราะว่านางจะขายครีมใน vlog นี้นะคะทุกคนรอกดเข้าไปดูได้
แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนนะคะ
เออ
พาฟ้าสกินแคร์ค่ะ
ก่อนเข้า museum เขาให้ทำท่าอะไรคะทุกคน เข้าได้ไหม
ไม่ได้อะมันไม่ create
เอ้า Roti banana Roti banana เอา
แปลเป็นภาษาไทยคือไม่ได้
Empty handed, I wonder.
เรามาห้องที่สองกันแล้วค่ะ คนห้องน่ารักมากเลยอ่ะ so cute เขาบอกว่าประเทศที่กินไอศครีมมากที่สุดในโลกก็คือนิวซีแลนด์ค่ะ มาเป็น USA ออสเตรเลีย ฟินแลนด์ แล้วก็สวีเดนนั่นเองนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่าไอศครีมรสชาติแรกที่เขา invent ขึ้นมาเลยคือรสชาติอะไร ให้ทายระหว่างช็อกโกแลตกับวานิลา ถ้าใครรู้มาคอมเมนต์กันนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะ เป็นรสแอปเปิลพายกับ sprinkle ค่ะทุกคนอร่อยมากเลย พี่พลเหมือนไม่ joy อะแต่ดู joy มาก
ไอติมไงพี่ชอบกินไอติม
ไอติม
วานิลา Yeah please.
With sprinkle.
Yep.
Yes, with sprinkle.
With sprinkle.
เราต้องไปแล้วใช่ไหม
ใช่ต้องมีไปกินข้าวอีก
ดินเนอร์ต่อไอเป็น lunch ต่อ lunch 4 ชั่วโมง ไปเก็บดาวค่ะทุกคน
ไปกัน
ไปเลย ร้านนี้หัวละเท่าไหร่คะ
18,000 บาทค่ะ
ต่อคน
มีนึกด้วยนะ
เน็ต
มีนึกด้วย
อืม ใช่
ถูกไหมคะพี่พาวเบาๆใช่ไหมสบายกระเป๋า
แล้วเราจะกินทั้งหมดกี่ชั่วโมงคะ
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงนี่กินมื้อเที่ยงแล้วก็จบมื้อเย็นเลยใช่ไหมคะ4 ชั่วโมง คำแรกมาแล้วจ้า เขาจับใจความได้แค่ nice and warm
ใช่ ชีส
อืม
ไม่ชอบ มันมีกลิ่นแบบเหมือนแบบชีสแบบขึ้นมาตีจมูก
อืม
ชีสที่ไม่ใช่บรีชีสกูก็ไม่ชอบ
ร้านนี้เป็นมิชลิน3 ดาวนะคะทุกคนก็คือไม่เคยกิน 3 ดาวมาก่อน เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูให้หมดเลยนะคะ คอร์ส1หัวละ 18,000 บาทนะคะทุกคน เอาสีอะไรดี อันนี้แล้วกัน
อยู่กับเพื่อนก็ได้
เราขึ้นมาชั้น 2ค่ะทุกคนก็คือจะเป็นคอร์สปิดของเขาก็คือกินของหวานนะคะ ข้างบนก็จะเป็นแบบเปลี่ยนบรรยากาศเป็นเหมือนมานั่งคาเฟ่อะไรอย่างนี้ เดี๋ยว insert ให้ดู มื้อนี้เสียหายกว่าเท่าไหร่
200,000 บาท ถึงไหม
ตกคนละประมาณ 20,300 กว่าบาทค่ะทุกคนก็ เรียกว่าอิ่มแบบจุกๆกันไปเลยนะคะถ้าถามว่าถูกปากเราไหม
เข้าใจยัง
ก็ตอบเลยว่าไม่เข้าใจเท่าไหร่ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้มาลอง3ดาวแล้วนะคะ อีตกใจ มาร้านทานมื้อเย็นนะคะ ชื่อร้าน The Dragon Chamber นะคะ ต้องจองมาก่อนมานะคะ ก็จะเป็นธีมแบบนี้เลย จีนสาวจีนเข้าแล้ว สาวฮ่องกงเข้าแล้วนะคะ มาเฟีย มาเฟีย ร้านเก๋มาก เพราะว่าทางเข้าก็คือเหมือนอยู่ตรอกข้าวสารนะคะ แต่ใดๆก็คือเข้ามาแล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกโลกหนึ่ง เฮ้ยอันนี้อร่อยมาก อันนี้เป็นไก่ผัดหม่าล่า แล้วก็ข้างบนเป็นเหมือนคล้ายๆแบบปาท่องโก๋ทอด หวานๆอ่ะ แบบตัดกัน และนี่คือไฮไลท์ของที่นี่นะคะทุกคน คำถามคือมันตั้งได้อย่างไร โอเค go แต่ตอนกลางคืนสวยมากเลยทุกคน แนะนำว่าถ้าใครมาตอนกลางคืนก็ มาปักหมุดมาที่เมอร์ไลออนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ วิวตอนกลางคืนเลย แล้วก็นี่สองข้างทางสวยมากเลย อู้ยสวยมาก แล้วก็รอบๆก็จะเป็นแบบร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ มีสตาร์บัคตรงนี้ด้วย ทุกคนเมื่อกี้ถ่ายรูปด้วยแฟลชสวยมาก เดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูมันจะเป็นแบบนี้นี้นี้นะคะ สวยมากเลยแนะนำว่าให้มาเดินตอนกลางคืนแบบหลังกินข้าวเสร็จต่างๆใดๆก็คือทริปนี้ที่มาสิงคโปร์รู้สึกว่าค่าอาหารแพงมาก ทุกอย่างแพงมาก ค่าแท็กซี่แพงมาก ก็ เหมาะจะเป็นทริปสั้นๆ ไม่ควรมายาว เพราะว่าเดี๋ยวจะล่มจมนะคะ ก็คือแล้วก็ช้อปปิ้งก็ไม่เหมาะทุกคน เพราะว่าแบรนด์เนมราคาค่อนข้างสูงกว่าที่เมืองไทยด้วยซ้ำนะคะ ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ก็มากินลมชมบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองไทยมาสิงคโปร์ก็โอเค ใครมา Universal ก็ มาได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ สวยมากตอนกลางคืน เป็นประมาณนี้นะครับ โชว์แสงสีเสียงของที่นี่นะคะ ก็เขาจะมีเป็นรอบเวลาพิมก็กะมาว่าแบบกินข้าวเย็นเสร็จพอดี แล้วก็มาดูก็คือตอน4 ทุ่มนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เลย แต่ว่าถ้าใครอยากแบบฟังเพลงไปด้วยก็แนะนำว่าให้ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ว่าพิมนั่งอยู่ฝั่งเมอร์ไลออนก็จะไม่ได้ยินเสียงเพลงอะไรเลย เห็นแต่ว่าแบบเห็นแสงไฟอย่างเดียว แต่ว่าก็สวยดีค่ะ
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
พาวฟ้าไข้ขึ้นค่ะ
เจ๊ใจเย็นเจ๊ เจ๊ใจเย็น
ใครจับไข่
เจ๊ใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่น่าจะเป็นมื้อสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็คือ Beauty and the Pot นะคะ สาวๆก็คืออยากจะกินกันมาก มื้อสุดท้ายก่อนอำลา
ต้องมาเช็คอินนะคะร้านดัง
ต้องมา
Money gets you everything, but it don't make me happy.
วันนี้นะคะ เดี๋ยวพิมจะเอากระเป๋ามา drop ที่โรงแรมฟูลตันก่อนแล้วเราก็จะไปกินข้าวกัน เสร็จแล้วเราก็จะไป Universal กันค่ะทุกคนวันนี้ พร้อมมาก พร้อมไปเล่นแล้ว ก็เดี๋ยวจะไปเจอกับคุณพราวฟ้าอีกทีหนึ่งที่ Universal นะคะ เพราะเมื่อเช้านางไปดูมวย แต่ว่าอีฉันก็ขอนอนดีกว่านะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เอากระเป๋ามา drop ก่อนแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลยนะคะทุกคน ผมนี่ถึงกับงง นี่คุณไปงานวิ่งอะไรกันมาหรือเปล่า
ต้องให้เข้าสถานที่ข่มไว้ก่อนเราอยู่ถิ่นคาสิโน
โอ้
ไม่น่ากลัวมากอ่ะสนุก
ไม่ได้น่ากลัวมาก พี่โบทเลือกเครื่องเล่นอะไรเนี่ย
Transformer ก่อนเล่น before บอกว่าน้องแง้งใช่ไหมเดี๋ยวเข้าไปเล่นก่อน
อ๋อ มันจะหวาดเสียวใช่ไหมโอเค
สนุกมันจะสนุก
โอเค โอเค ไปพี่บอส ไปเล่น น้องฟ้าเป็นไงอะดรีนาลีน
สูบฉีดมาก
สูบฉีดมาก
ตั้งแต่ดูมวยเมื่อเช้า นักมวยโดนน็อกไปแล้ว ยังอะดรีนาลีนหลั่งไม่พออีกเหรอ
เอาอีกเหรอ ชายหนุ่มของเราไม่สู้เลย
ไม่สู้เลยขาไหล
นี่นะคะก็มาครึ่งทางแล้วก็คือใน park ของ Universal จะมีทั้งหมด หลักๆก็คือ 7 จุดนะคะ ที่เป็นแบบเครื่องเล่นทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็วันที่ 29 สิงหาเนี้ยเขาบอกว่าคนสิงคโปร์ไม่ต้องใส่แมสเที่ยวแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวก็มากันได้เต็มที่เลย เล่นเครื่องเล่นก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วกินได้อย่างเต็มที่ใช่ค่ะ ก็
แต่ตอนนี้ร้อนมากนะทุกคนใส่เสื้อผ้ามาแบบไม่ต้องหน้าหนาวนะ
ใช่ มันเป็นอากาศแบบช่วงร้อนชื้นฝนตกอะไรอย่างงี้อากาศเมืองไทยเลย
อากาศแบบเมืองไทยเลย
อย่าได้หาทำสเวตเตอร์ไม่ต้องเกาหลีนะ
ไม่ต้อง ชมแล้วล่ะเนี่ย
เนี่ย แต่ว่าชุดเนี้ย
แมนนะ
วิ่ง ส่วนวิ่งยามเช้านะ
สแวักแก๊กไง
สแวกแก๊ก
Use this to and they need to hunt quietly. They communicate with each other.
ใกล้หมดเวลาแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าที่นี่ปิด 5 โมงเย็นนะคะ ก็ หมดเวลาสนุกแล้วสิ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บ๊ายบาย Universal เห็นคนต่อแถวเยอะนะคะ ต้องลองสักหน่อยนะคะ ได้มาแล้วค่ะ อันนี้เลือกเป็น Oreo Biscuit แล้วก็ช็อกโกแลต hazelnut นะคะ อันนี้เป็นแบบ โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ
อร่อย
เห็นเขาบอกว่าอร่อย อร่อยไหมท้าวฟ้าสั่งอะไรมาบ้าง
อร่อย ของพาเป็นซอสพิตาชิโอค่ะ แล้วก็ใส่เป็นอัลมอนด์อันเล็กๆ
อุ๊ยอร่อย
แล้วก็มีเมลอนด้วย
อุ๊ยอร่อย
อร่อย รสชาติแบบสดชื่นอ่ะ หลังจากออกมาจาก
ที่ร้อน
เที่ยวยูนิเวอร์แซลแล้วมันมึนๆหัว มันร้อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็มาเพิ่มความชุ่มชื้น สดชื่น
มันเอือด มันเอือด มาลองนะทุกคนถ้ามา อะไรอ่านว่าอะไรไม่รู้เหลียวเหลียวอะไรมา
ใช้ได้ ประมาณ6 ดอล
ทุกคนค่ะร้านนี้นะคะ ก็คือเพื่อนแนะนำมา เพราะว่ามันเป็น Original Chili Crab ก็คือเหมือนแบบเป็นคนริเริ่มเมนูนี้นะ ก่อนที่มันจะดังนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองกินดูว่ามันเป็นยังไง มีใครเคยกินบ้างผักเกล็ดหิมะ ชอบมากมันอร่อยมาก
อร่อยนะ
มันแบบกรึบกรึบอ่ะ
เหมือนแม่งทอดมาเลยอ่ะ
อืม
กรอบแบบ
อร่อยมากอร่อย เพลงมึงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
วันนี้ก็จะเป็น last day ที่สิงคโปร์แล้วค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะแบบออกไปเดินเล่นแถวโรงแรมการถ่ายรูปเล็กน้อยแล้วก็ไปช้อปปิ้งก่อนกลับบ้านนะคะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ และนี่คือมื้อสุดท้ายก่อนกลับสิงคโปร์ สำหรับการเดินทางที่สิงคโปร์นะคะพิมแนะนำว่า ถ้าเอาแบบถูกสุดจะต้องเป็นพวกแบบรถ subway หรือว่าจะเป็นพวก bus อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเร่งรีบก็คือกด Grab บ้านเรานี่เลยแล้วก็มีแอป Tada กับแอปชื่อว่า Ryde นะคะอันนี้เป็นแอปที่พิม3แอปที่พิมใช้ประจำแต่ว่าราคาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะคะนั่ง10นาที300กว่าบาท ก็ราคาจะรุนแรงนิดนึงแต่ว่าสำหรับคนที่แบบไม่ได้แบบเชี่ยวชาญด้านการเดินทางต้องรอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความเร่งรีบก็ใช้แอปก็จะเหมาะที่สุดนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ๆ Grab แล้วก็คนขับรถส่วนใหญ่ nice มากๆแล้วพอรู้ว่าเป็นคนไทยอ่ะเขาก็จะค่อนข้างแบบชอบ ไม่รู้ทำไมแต่ว่าดีนะคะแบบคนขับที่นี่ friendly ทุกคนเลยนะคะแล้วก็กดปุ๊บก็รอประมาณไม่เกิน10นาทีส่วนใหญ่นะคะค่อนข้างตรงเวลาแล้วก็เรียกแล้วก็ควรจะมารอเลยอย่าให้เขามารอนะไม่งั้นจะเสียค่า fee ไปนะคะทุกคนก็ประมาณนี้เดินทางในสิงคโปร์
We're in transit, going all to different places, different planets. Watch your aura pass me by, losing balance. What if we run out of time and second chances? Empty handed. You like the fast life. You like to drive and get down and dirty. Act like the bad You want
Hello, this is Prima.